ย่างซี่โครงหมูผัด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 อืม ตัวนี้ ผัดบ่ นี่ไหมหมุนบ่
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนนำเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทย ฝั่งลาว และต่างประเทศ มื้อนี้สี่พ่อลูกสิพามากินหยังน้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งข้างหน้า
อุ
ครับสู่ผู้สู่คนค้รับ
เลยจ้า
ย
โอ้ซี่โครงหมูย่างพรีเมียมพรีเมียม
พรีเมียมพรีเมี
พรีเมียม
<laughs> แซ่บๆครับมื้อนี้
ยม
อยากสองคนเลย
ได้เป็นซี่โครงหมูย่างตอนใหญ่ๆครับมื้อนี้มากินนำกันหึ
ใส่กับ ใส่กับตำหมากถั่ว
ใส่กับตำมักถั่วครับมื้อนี้
ตำบักถั่วปี
แซ่บๆครับเบิ่งพ่อดำบีก่อน
บางอัน
อืมเบิดซี่โครงหนึ่งเลยได้ครับนี่นะ
พยายามกันเอาทางอยู่ลึกกัน
หือ
กันเอาทางอยู่
ทางนี้ก็ได้ แซ่บๆครับ เอาทางใดก็แซ่บครับเอา
อ่ะ อือหือทางอยู่มันแสบจริงๆ
นี่ มาครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ
อือหือ
ตำบักถั่ว
อืม
แซ่บบ่ข้าวฮ้อนๆมาแม่ครับ
ข้าว
ท่าข้าวดีกว่า
มาพี่น้องมาแซ่บๆโลดได้มื้อนี้
อือหือ
บ่ว่าหยังหลายครับมื้อนี้ <laughs> มันสิค่ำคือเก่าเบิ่ง ตะเว็นก็ตกดินแล้วครับ
อือหือ
แซ่บข้าวเหนียวฮ้อนๆครับเบิ่งไอตวดๆฮ้อนของแท้ครับ
ตกดินเลยเหรอ ไม่ให้หรอก
ต๊วดต๊วด
อืมถือเอาครับ
กอดกอด
อื้อหือ
เจ้า
ข้าวใหม่ๆหอมๆครับมื้อนี้ แซ่บๆโอ้ย กับตำบักถั่ว
กับ
<laughs> ฝากตอนพี่น้องสู่หม้องสู่บ่อนครับมื้อนี้ โอ้ย ตำบักถั่วนี่แหละของแซ่บพ่อดำ
อืม ตาสวดเลย
อืม
อือหืออือหือ
อืม ได้ผักบงน้อยมาแกมครับมื้อนี้ คนจ่อยเอาหลายๆเด้อครับ ใหญ่ไว
อืม
ก็ก่อนน
กันจากพี่ไวๆ
กิน เอา
อืม
อือหือ
ซี่โครงลดหุ่นครับมื้อนี้
อือหือ
ลดหุ่นหรือเพิ่มหุ่น
นี่กำลังใจ
บรรยากาศดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งจากข้างหลังได้เลย
บรรยากาศดีครับข้าวกำลังปรุง
อือหือ
บ่แม่นนาพ่อดำคือเก่า
มาแบบดูเฉย
<laughs> บ่มีครับ
อือหือ
พ่อดำบ่มีนาเด้อครับ
นี่
ยังวุ่นน้องวายเด้อจ้ะ
แต่กินข้าวเก่ง
อืมแม่น
บ่มีคือกัน
กันมีนากันนะมีนากันมีนาเอง
อืม
มีนา
มีนาคม
อือหือ
อืมแม่นมีนาคม
ครับบ่ มักย่างเตาถ่านครับเลยอยากสีใหม่ๆแหน่หน่อย มื้อนั้นก็ขาหมูไหม้มื้อนี้ก็ซี่โครงไหม้เอาคักๆโลดครับ <laughs>
เขาไม่เรียกว่าไหม้
เขาเอิ้นว่า
เคลือบช็อกโกแลต
เคลือบช็อกโกแลต
อื้อหื ม มาครับ เกือบช็อกโกแลต <laughs>
บ่เคลือบหลายดอกจ้า แต่ของน้องวุ้นนี่ติ น้องวุ้นมักแบบไหม้ไหม้แหน่จักหน่อยหนึ่ง
อืม
กระแหม่
อืม คักแล้วข้าวฮ้อนครับมื้อนี้ <laughs> เอา
กระแหม่
อื้อฮือ
จกเอายื้อเอาครับไผบ่ถึง
เอาข้างกันหน่อยเป็นไง
เอาข้าวบ่
เอา
อืม ข้าวนำพ่อดำ
เอา
นั่น เฮ็ดดีๆครับ พี่น้องสิให้ จักหน่อยพี่น้องพาเข้าสวนยางแน่นี่ ไปบ่
อืม
ไปสวนยาง ย้านแท้ๆนะครับ ย้านสวนยาง เขาสิหมกเข้าป่ายางครับเพิ่นน่ะ เฮ็ดปุ๋ยยาง
ไม่เอานะ
แม่นพี่น้องท่านใดสนใจมาเอาไปเฮ็ดปุ๋ยยางครับ <laughs> เอาไปเลี้ยงครับ น้องกันระเบิด
เอาไปเลี้ยง
น้องกันนี่ บ่แม่นเพิ่นน่ารักเดะพี่น้อง เพิ่นขี้ดื้อ
อืม
อืม น้องกันเด้อ น้องกันน่ะน่ารักเด้อ น่ารักคิง ๆ
อืม
อืมก็ดีเตะหัวพี่อ่ะ
งาน
อ่า
บอกแล้วพี่น้อง
อืม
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 เอาถือเอาดีๆ
อ่า
แม่น อืม
น้องกันเบิด น้องวุ้นยังบ่เบิดอยู่
นั่นๆๆๆๆ
หือ
<laughs> มา ข้าวร้อนๆทางพี่ เอา
มามาเบิร์นะ
ยื้อเอา ระเบิดเอาบ่ครับตำบักถั่ว
หือ ได้นี่มานำ ของฟรี
เอาเลยครับ อืม คำใหญ่ๆ
อืม
ข้าวหลายแรง
เต็มกระติบใหญ่หนึ่งครับ อืม
พี่น้องมา
อืม
อืม
ทางน้องวุ้นแบบเคลือบช็อกโกแลตเกือบหมดเลย
อุ๊ยแต่น้องวุ้นมักได๋แบบ
เอิ้นพี่น้องกินข้าวแหน่
อยากกินข้าว
อืม เอิ้นดังๆ เอิ้นพี่น้องกินข้าวแหน่
กินข้าวไหมพี่น้อง
<laughs> แซ่บๆยามมื้อแลงครับล่ะวะ
แบบแบบย่างมือแรกครับพี่น้อง
ตำบักถั่วครับล่ะวะ
ตบหัวครับอือหือ
มื้อนี้พิเศษทางข้าว
เพราะว่าข้าวร้อนเนาะ
อะไรแบ่งกันปะอืมแบ่งกันปะโอเคจะไป
หอมเนาะ
เรียนเบิร์ดเดียวบอกอืมนี่นี่นี่
<laughs> ยอดผักบงขายบ่ออกเลยมื้อนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อื้อ ยื้อเอาครับ
กันยิบได้ไว้ไว้กันยิบได้
เปิดบ่ <laughs> แซ่บจนมดกัดบ่ฮู้เมื่อพู้นแหล้วครับมื้อนี้
น่ะๆๆมันไต่วุ่นอยู่บางอย่าง
หมดลิ้น
ไอ้หลังตุยแน่
ตัวมันหลงเพลงนี่อืมมันหลง
พ่อดำ
ช่าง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 
มดลิ้นคือบ่เห็นลิ้นมด
อืม
หือ
มดลิ้นคือบ่เห็นลิ้นมด
ง่อย
ลินหมดแดงซะละ
<laughs> เว้าแนวงงแล้วเด้อบาด <laughs> มดลิ้นคือบ่เห็นลิ้นมด
อือหือ
อืม
หมดแดงหรือเปล่า
ถามพี่น้องเราโลดครับ
อย่างจะใช้งานแบบ
แม่น
อืมสั้นๆหน้าเลย
นั่งดีๆครับ ระวังหงายลงทุ่งนา แซ่บครับ
แบบแบบแบบ
น้องกันเฮ็ดน่ารักน่ารักให้พี่น้องเบิ่งแหน่
อืมเฮ็ดน่ารักนะ มื้อนี้สัญญาณอากาศบ่ อั่น ต่างปานใดครับมื้อ บ่ได้มัดไมค์ มาแต่โรงเรียนแล้วไปเล่น
สัญ สัญญาณอากาศหงายลงทุ่ง
เดี๋ยวคนก็หงายท่าเบิ่ง
ขอบคุณค่ะเบิ้ง
อากาศร้อนร้อนครับ ฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วทางบ้านพ่อดำ จักสิมีข้าวกินบ่มี <laughs> แล้งครับ
ไม่ได้เลยฉันจะ
ขายสิ่งขายของก็พอปานนั้นพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้ เศรษฐกิจดีครับ เงียบเหงา
อืม
นอนวันอยู่เบิดมื้อ <laughs>
ไปเลยครับอืมอืม
อืม
อยากกินแบบนี้
หือ
อยาก
ยังบ่เบิดเลย
อยาก
อืม
อยากเอารส
โอเค บ่ใช่ปัญหาครับ
ไปกินตำบักหุ่งแหละ
มื้อนี้นูนกินดี
<laughs> เมนูลดหุ่นน้องวุ้นยังเอาแน่ครับ คนจ่อยเราต้องสู้เขาเด้อ
วุ้นน้องวุ้นบ่ค่อยกินหลายแต่ช่วงนี้จักเป็นหยัง
น้องวายเก่งๆครับ สู้เขา น้องกันไม่เป็นไร
หืม
น้องกันอิ่มแล้ว
ตอนนี้ทำอะไร
น้องน้องกันตกรอบ
<laughs> หยอกแซวกันไปแต่ละครับ
ฮักแค่ไหน
หือ
มัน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 
อืม คือบ่ตัวนี้ อืม แม่น
เฮ้ย Oh my god อร่อย
ว่ามันใหม่ มันบ่ได้ใหม่เด้อครับ
นู่นว่ะ อันใหม่อะ แต่ไหม้บ่แรงอะมันแซ่บ
แซ่บ แซ่บเนาะ
กรอบนำพี่น้อง
ขออนุญาตแฮนครับมื้อนี้
อือหือเขากินได้เลยครับเขากินจิ๊กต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 ิ๊ก
นี่ ยกตำบักถั่วแซ่บๆ
แตกแตกแตก
อืม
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 อยากเห็นมันไหนไหนไหน จุ๊บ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 
อืมตอนนี้คือใหญ่แท้ ทั้งขอบบ่อยากสุกปานใดครับ
อืม
ตอนนี้ เอามือปิงใหม่ เอาข้าวอีกบ่ครับ
ว้า
บ่ครับ
แล้วก็
อื้อหือ <laughs> หมูกินหมูครับ <laughs> บ่ว่ากัน ฮึ
หือ
คือหลายเถอะวะ
อ๋อ
นึกว่าอิหยัง
เบิดแต่บักหลายอันหนึ่ง เหลียวเบิ่งกล่องจนพูนเลย <laughs> แซ่บครับ
อันนี้อันที่สามของน้องวุ้นเดะนี่
บ่ดำเบิดห้าอัน
หือ
สามอันน้องวุ้นก็อิ่มแล้ว บ่จักว่าเป็นหยัง ตัวใหญ่ซื่อซื่อจะกินน้อย
อืม
ว่างมีอีกเรือ
อืม
ตัวน้อยแต่
อย่าไปใช้
หลาย
หึ ให้กินน้อย
แฟนอย่าไปใช้เจกัน เจ๊ใจวุ่นวุ่น อ่ะ
ครับ
เอามาคอยอ่ะ
ใช่ว่าอิ่ม <laughs>
อื้อ
อืม บ่แม่นแขวออกนำแล้วบ่ครับ
หือพอดำออกกำลังกาย
อืม เอาฟ้าเอาฝนครับ คือว่าแหละบ้านพ่อดำมันแล้ง ฝนบ่ตก <laughs> บ้านพี่น้องเราจนท่วมบ่ครับ
อืม
ปันมาทางพี่แหน่เด้อครับเด้อฝน
ตกสักเม็ดหนึ่งก็บ่ตกพี่น้อง
แม่น
อืม
ยามมื้อวันนี่แดดแดดครับ
เออ
อื้อหือ
คุณจอยคือบ่เอา
อิ่มแล้ว
อืม เหลือโพดครับ
แต่ก่อนน้องวุ้นกินหลายอยู่เดะ
บรรยากาศแลงๆครับ ช่วงนี้คือว่าล่ะครับน้องวุ่นน้องวายไปโรงเรียนท่าเพิ่น
อืม
อื้อหือ คำใหญ่อีหลี
คาคอคาคอ
อืม ติดคอตายอยู่นี่ครับมื้อนี้
<laughs>
<laughs> เฮ็ดคำใหญ่โพด อืม
ลุงบอกพี่น้องเด้อ
น้องกันอยากหงายหลังบ่ครับ เอ้า เอ้า เอาแล้ว
ระวังตกลงทุ่งนาไปเลยครับ อื้อหือ
อะไรกะได้ร่างกายลงไป
เขาเจ้าคือมักบอกว่าพ่อดำกับน้องกันหน้าคือกัน
คือหม้องใดเอาปากกามาวง
น้องกันรอกับพ่อดำอยู่ครับ เนาะ น้องกันรอกับพ่อดำเนาะ
น้องวุ้นน้องวายเป็นหลานแม่นบ่
อืม
เดี๋ยวพี่น้องสับสนเดะน่ะ
อิ่มแล้วครับแต่เล็มให้เบิดซื่อๆดอกมันแซ่บ
มันแซ่บ
<laughs> อื้อหือหอมกระเทียมครับลืมบอกจนสิเมื่อ
อืม
<laughs>
สามอันโปเช
มีความนัวอยู่ในตัว
ไปกินปะเขา
และหัวใจ
บ่ครับ
อืม
อืมฝากพี่น้องเรานะครับบ่ได้มาหลายมื้ออย่าเฮ็ดใส่กันครับ
อืมอืม
อืม
<laughs>
อืมเฮ็ดใส่เจ้าของนั่นแหละ
อืม
อืม
กินละอ่ะ
ฝากพี่ตอนน้องเราแม่อิ่มแล้วครับ
กินกินกิน
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเราผู้เพิ่นเข้ามากดไลก์กดแชร์เด้
ฝากช่องฮักนก ชาแนล ด้วยจ้า
ปั๊บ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 
ฮักนก ชาแนล ทาง YouTube ก็ชื่อว่าฮักนก
อืม
ชาแนล ส่วนทางเพจชื่อว่าฮักนก ชาแนล เพจจริง ฝากพี่น้องไปกดไลค์กด Subscribe นำเด้อจ้า
อื้อหืออิหยัง
เอ้าพี่น้องเอ้ยแคบหมูก็ยังขายคือเก่านั่นแหละครับถึงสิเฮิงไปแน่ก็ได้ อื้อเนาะพี่น้องท่านใดสนใจครับทักทายกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณอีหลีครับขอบคุณพี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามาเพิ่นสั่งจองเข้ามาบ่ว่าสิเป็นป่นกบบ่ว่าสิเป็นคั่วกบบ่ว่าสิเป็นลาบกบ <laughs> มีบ่เนาะ
ต้มลูกชิ้น
โอ้ต้มงูสิงกินบ่ได้ครับ
อืม
เอ้าขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องแนะนำเมนูอาหารมา
หมูกระทะ
ซูมิซิ
และก็ซูชิ
อื้อหือ
ซูมิซิ
ซูชิ
หลายอย่างหลายแนวครับเดี๋ยวพ่อดำพยายามจัดให้ครับมื้อนี้ก็ขอได้อีกเด้อครับเด้อขอได้เรื่อยๆครับพี่น้องอยากกินหยังสั่งจองเข้ามาครับเดี๋ยวทางพ่อดำน้องวุ้นน้องวายน้องกันพี่บาสิกินสู่เบิ่งครับน่ะ
ซูชิ
พี่บ่าวบ่
แม่นอีหลี
ไม่เกี่ยวครับ
เอ้าแซ่บๆมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ฝนตกให้เด้อพี่น้องเด้อบ้านพ่อดำฮ้อนแท้ๆมื้อนี้วันนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ